อาจารย์สมภพมองว่าอย่างกับคราวที่แล้ว น้ำท่วมกรุงเทพ
ครับใช่ครับ
คราวนี้ เราไม่มีน้ำใช้
ครับ
นะหรือฤดูนี้เนี่ยที่อย่างกับที่เราอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ว่ามันไม่หนาวเลยเนี่ยมันมาจากการกระทำของมนุษย์หรือ
ใช่ มัน
ที่เราบอกว่าเราประชุมที่ปารีสวันนี้เนี่ยถือว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือสิ่งที่เราควรจะต้องลดการปล่อย
ครับ
ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกันจริงหรือไม่
มีส่วน
ในมุมมองอาจารย์อันนี้มันมีเหตุผลยังไง
ครับ มีเหตุผลและนั่นน่ะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปารีสเนี่ยมันเป็นผลของสาเหตุ
ที่เราทำกันมา
ที่ทำกันมา ย้อนหลังกลับไปเมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยคุณวิกรมพอนึกออกว่าตอนนั้นประชากรโลกมีกี่คนครับ 2,000 กว่าล้านคน แต่ว่าปัจจุบันนี้มัน 7,200 ล้านนะฮะ50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกมีประชากรเพิ่มขึ้น
โตเบิ้ลเลย
5,000 ล้านคน 2-3 เท่าของที่เคยมีมา และจะเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นล้านคนในเวลาอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยนะฮะการที่โลกมีประชากรที่เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้เนี่ยการขยายพื้นที่ทางการเกษตรการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมแล้วมันเกิดขึ้นพร้อมเลยครับเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็วพอเมืองขยายตัวมากๆเป็นไงครับคนก็ใช้แอร์มากขึ้นใช้ตู้เย็นเพิ่มมากขึ้นใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นพอมีการเดินทางด้วยรถยนต์เพิ่มมากขึ้นโอ้โหขายรถยนต์กันมากมายมหาศาลเป็นไงครับสารซัลเฟอร์ที่ปล่อยมาจากท่อไอเสียอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันก็สมทบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ และข้อสำคัญนะครับไอ้ปัญหาของโลกร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมากเป็นพิเศษเลย เมื่อสงครามเย็นได้สิ้นสุดลง
อืม
ฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ นะครับฐานของทั้ง supply ที่แปรเปลี่ยนไปฐานของ demand ที่แปรเปลี่ยนไปที่มาพร้อมกันบริโภคที่เพิ่มขึ้นในรูปแบบต่างๆแม้แต่บริโภคอาหารเนี่ยการเลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยโอ้โหมันปล่อยสารพวกนี้ออกมาเนี่ยมากมายเลยนะครับหญ้านะทุ่งหญ้าแม้แต่ทำนาเนี่ยก็ปล่อยสารเยอะเห็นไหมฉะนั้นแล้วมันเกิดจากหนึ่ง supply ของที่มนุษย์มีการลงทุนมีการอะไรผลิตต่างๆเพิ่มมากขึ้นและสองเกิดจาก demand ของมนุษย์จนกระทั่งทำให้เวที UN ที่ประชุมเรื่องว่าด้วย climate change เนี่ยต้องเอาจริงเอาจัง
ต้องเอาจริงเอาจัง
และก็บรรลุความสำเร็จได้เป็นครั้งแรกที่ประเทศทั้งพัฒนาแล้วและด้อยพัฒนาเนี่ยสามารถตกลงกันได้ว่าแต่ละประเทศต้องรับโควต้าไปทำ
เรื่องของ สิ่งที่ มนุษย์ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเฮอริเคนไต้ฝุ่น นะหรือภัยแล้งอะไรก็แล้วแต่พวกนี้
ครับ
ถ้าเรามาสรุปกันได้ง่ายๆว่าเกิดจากการเพิ่ม ของประชากรมนุษย์ วันนี้ประชากรมนุษย์เพิ่มในแต่ละปีเนี่ยถือว่าตั้งแต่มีโลกใบนี้มาเนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนในการเพิ่มของมนุษย์เนี่ยถือว่าสูงที่สุดไหม เพราะว่าเรื่องการแพทย์เรื่องเทคโนโลยีเรื่องของสงคราม
ครับ
มันลดลง